สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยพามาดู เพาะตาลโตนดนะคะ ตาลเนี่ย นี่ค่ะ ที่ทำขนมตาลเที่ยวก่อนนะเม็ดลูกตาลเยอะอะค่ะ ก็เลยว่า เพาะไว้ แต่ว่าเราโยนโยนลงดินนะคะ โยนโยนลงดินนี่งอกแล้วมันขุดรากยากรากเขาลึกนะคะ เราก็เลยต้องเพาะในถุงดำเนี่ยค่ะ เพาะในถุงดำถึงเวลาเรายกไปปลูกอ่ะเราก็ได้ยกไปได้ ตอนนี้ออกรากแล้วนะคะนี่ค่ะเพาะไว้2ต้น นี่ค่ะ ลงถุงดำอะค่ะ ถ้าลงดินลึกมากขุดไม่ได้นะคะ นี่ดูราก ออกแล้วค่ะ ออกทั้ง2ต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลาไปปลูกนี่เราก็ปลูกเรียงเลยสวยอะค่ะ พี่ต้อยจะเอาไปปลูกที่อุตรดิตถ์นะคะ เวลา หน้าบ้านเราเรียง3ต้น สวยเลยค่ะ แต่ไม่อยากให้โตนะ อยากให้สตาร์ฟไว้ อยากมีตาลเตี้ยๆ ตาลก็มันจะสวยอะค่ะ นี่ค่ะ ออกรากแล้วนะคะ นี่1ต้น 2ต้นนะคะ นี่ค่ะ แต่จะปลูก3ต้น เพาะไว้เที่ยวก่อนอะเยอะ มันตายไปต้นหนึ่งก็ เหลือ แต่ต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยพามาดูต้นนี้ด้วย ต้นนี้โตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้มีใบแล้วนะ นี่ค่ะ ใบใหญ่แล้ว รอปลูกนะคะ โควิดซานี่แหละ เราจะไปปลูกตาลที่ แม่ยกให้นะคะ ปลูกผลไม้ด้วยเยอะเลย นี่ค่ะ แต่ตาลอาจจะปลูก3ต้นนะคะ ไว้เป็นแถวสวย เวลามองวิวทุ่งนา มาก็สวยนะคะ ค่ะ พามาดูว่าเพาะตาลโตนด ไว้ นะคะ ก็ทั้งหมด3ต้น เที่ยวก่อนต้นก่อนที่เพาะมันตายไปแล้วด้วยก็เลยเพาะใหม่ ทำขนมตาลก็เก็บเพาะอยู่แต่โยนที่พื้นดินอะ ออกรากหมดนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ ขุดไม่ได้รากลึก ตาลมีประโยชน์ค่ะ กิน ลูกตาลอ่อนก็ทำลอยแก้วอร่อยนะลูกตาลนี่ ประโยชน์ทั้งต้นนะคะ ใบตาลนี่ก็ประโยชน์ แล้วก็ ไม้ตาลนี่ก็ทำสากทำอะไรได้นะคะ หายากค่ะเดี๋ยวนี้ เพราะคนน่ะโค่นกันจะหมดนะคะ ต้อยก็เลยเพาะไว้3ต้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกที่อุตรดิตถ์กัน ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก เราจะสู้โควิดไปด้วยกันดูรากเขาสิ นี่ค่ะ Thank you for watching แต่ต้นนี้โตแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ พามาดูเพาะตาลโตนดนะคะ บาย จุ๊บสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ